คือถ้านักลงทุนเนี่ยสมมุติว่าถ้าเราขาดทุนน้อยๆเนี่ย นะครับเวลาเราเอากลับมาในแต่ละรอบเนี่ยคือ return ที่เราจะเอาทุนเรากลับมันน้อยถ้ามันเป็นแบบเนี้ยนะครับแสดงว่าการที่เราถ้าเรามองว่ามันเป็นอะไรที่ผิดทางอ่ะถ้าเรารู้ว่าผิดแล้วนะครับอย่าไปฝืนดีกว่านะครับไปหาทางใหม่ดีกว่า
นะช่วงนี้นะตลาดก็มีเด้งมาให้แบบ สบายใจ สั้นๆ <laughs> ก่อนจะต้องลุ้นเยอะเลยสัปดาห์หน้านะครับ ที่เขาบอกว่าลงทุนเนี่ยมันต้องไร้ใจ ทำไมต้องลงทุนแบบไร้ใจด้วยนะมีความกลัวมีความโลภ นะมันเป็นธรรมดาของมนุษย์ไม่ใช่เหรอไม่งั้นมนุษย์จะมีสีสันในชีวิตได้ยังไงอะแม้แต่ว่าในการลงทุนทำไมเราต้องตัด หรือลดความโลภและความกลัวออกไปต้องมีวินัยมากๆในการลงทุนครับโอปป้าป๊อปครับ
ครับก็จริงๆเนี่ยมันจะมีภาพหนึ่งนะครับก็คือในส่วนของตัว risk recovery loss recovery นะครับก็คือภาพที่ ถ้าเราไปเห็นเนี่ยก็คือมันจะเป็นภาพที่ อันนึงที่ดีมากนะครับมันจะบอกเราว่าคือถ้านักลงทุนเนี่ยสมมุติว่าถ้าเราขาดทุนน้อยๆเนี่ย นะครับเวลาเราเอากลับมาในแต่ละรอบเนี่ยคือ return ที่เราจะเอาทุนเรากลับมันน้อยเช่นอะไรเช่นสมมุติว่าถ้าเราขาดทุนเนี่ยนะครับในช่วงประมาณสัก 1-3% เวลาเราจะ เอาทุนตรงนี้กลับเราทำแค่ 1-3% เนี่ย มันก็ได้แหละ นะฮะแต่ว่าอีกกรณีนึงนะสมมุติว่าถ้าเรายังทนนะฮะเรายังทนแล้วเราทำให้ขาดทุนของเราเนี่ยสมมติมันขึ้นไประดับสัก 50% นะฮะภาพที่เราจะเอาทุนเรากลับมาเนี่ยนะครับเราต้องให้ได้หุ้นนะครับที่ให้ได้ผลตอบแทน 100% นะครับหรือว่า1เด้งนะครับต้องบอกว่าภาพเนี่ยนะครับเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราเห็นภาพเนี่ยนะครับสิ่งที่พอมันเห็นภาพเนี่ยมันเลยทำให้ต้องมาคิดว่าถ้ามันเป็นแบบเนี้ยนะครับแสดงว่าการที่เราถ้าเรามองว่ามันเป็นอะไรที่ผิดทางอ่ะถ้าเรารู้ว่าผิดแล้วนะครับอย่าไปฝืนดีกว่านะครับไปหาทางใหม่ดีกว่านะครับเพราะว่าถ้าฝืนอย่างที่บอกนะครับก็ยิ่งเสียหายหนักนะครับทุนที่เราจะเอากลับมันก็ยิ่งยากนะครับ
นะครับคือไร้ใจก็คือต้องมีวินัยอ่ะคัดเป็นคัด
อืม
หลุดเป็นหลุดนะครับ
ครับ
ไม่ถัวขาลงนะต้องมีวินัยทำตามแผนก็จะช่วยลดโอกาสในการขาดทุนลดโอกาสในการที่ต้องไปเหนื่อยหากำไรอาจารย์ป๊อปยกตัวอย่างว่าถ้าขาดทุน
อืม ครับ
50% คุณต้องกำไร 100% เลยนะทุนถึงจะกลับมาเท่าเดิมอ่ะแต่ถ้ามีวินัยซะตั้งแต่แรกอ่ะ นะตั้งจุดคัดไว้ 5% หลุดลงมายังไงคัดไปก่อนแล้วเดี๋ยวว่ากันใหม่เนี่ย มันก็จะจำกัดการขาดทุนแล้วก็รักษาเงินต้นที่ดีไว้จะได้ไม่ต้องมาตามแก้ปัญหาหรือว่ามาเครียดตามหลังซึ่งมันอาจจะส่งผลกระทบต่อจิตใจและก็ความเสียหายของพอร์ตเรานะเยอะแยะมากมายตามมานะครับนี่คือว่าทำไมถึงต้องไร้ใจ
ใช่
ก็คือต้องมีวินัยในการลงทุนนั่นเองนะครับ
อืม
นี่คือหลักสูตร Money Plus ออนไลน์ 009 เล่นหุ้นแบบไร้ใจทำกำไรไม่ยากนะสดทาง Facebook กลุ่มปิดเจอกันสด 4 ครั้งครับเริ่มต้นวันที่ 5 และวันที่ 7 กรกฎาคมนี้ตั้งแต่ 1 ทุ่มเป็นต้นไปแล้วก็ตามด้วย Q&A 2 รอบนะครับสอนโดยโอป้าป๊อปคุณชาญชัย พันทาธนากิจนะครับและเนื่องจากช่วงนี้ครับเรามีการเปิดให้ Pre-order รอบ 2 สำหรับเสื้อ MP Shirt ด้วยดังนั้นครับใครที่ลงสมัครใน MP ออนไลน์ 009 ได้สิทธิ์ในการ Pre-order เสื้อ MP Shirt ฟรี1ตัวตามไซส์ที่ระบุไว้สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมโดยตรงได้ที่ LINE ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ